สวัสดีครับ เซลกานะครับผม จากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารมย์นะครับ 23 มกราคม 2566 <laughs> ฤกษ์งามยามดีครับ ส่งมอบรถพี่ณัฐพงษ์นะครับ อยู่บ้านหนองบัวหลวงนะครับ ตำบลสมสะอาด อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นี่อ้ายเพิ่นทักเฟซบุ๊กไปหาเซลกานะครับ อ้ายอยากได้รถหน้าว่าซั่น <laughs> ดาวน์ 50% นะครับ ใช้งวดปีละ 84,600 กว่าบาท 696 บาทบ่นะครับ แต่ว่า 84,000 นี่แหละ หลักร้อยผมจำบ่ได้ <laughs> เข้าท่าไว้ว่าซั่น <laughs> ครับ ฤกษ์อ้ายเพิ่นก่อน รับรถก่อน 5 โมงเช้านะครับ มาฮอดนี่ 9 โมงครึ่งพอดีนะครับ มาตรฐานคือเก่านะครับ เดี๋ยวเพิ่นไปซื้อเบียร์ให้พู้นครับ เจ้าของเพิ่น <laughs> เอา เดี๋ยวถอดโรตารี่ซอยเพิ่นก่อนนะครับ อ่ะ หลังจากถอดโรตารี่เสร็จนะครับ เอารถขึ้นมาใส่ผานพรวน ตั้งหางให้อ้ายลาวเรียบร้อยนะครับ มาตรฐานไปเลยเด้นี่ วางลงนี่ขาดพรวดๆ นะครับ ไถลึกยังแกนโลก <laughs> พื้นที่มันบ่มีหม่องทดสอบนะครับ เพิ่นปลูกข้าวโพดเบิดละทางนี้ เขาท่าปานเรือครับ ลงแบบเฉียงๆ นะครับ เพราะว่ามันเอียง ตำบลสมสะอาดนะครับ เส้นออกไปอำเภอน้ำขุ่น น้ำยืน น้ำขุ่นนะครับ ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งนะครับ ในการเดินทางมานะ เอาหน้าเขาอ้ายแล้ววะ แหม มาตรฐานอีหลีนะครับ บ่มีงวดย่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่นดาวน์ 50% ไม่มีงวดย่อยนะครับ มื้ออื่นบ่มีส่งนะครับ มื้อฮื้อวันที่ 25 จตุรพักตรพิมาน พี่ฉลองนะครับ อ้ายมาอย่าลืมท่อไอเสียให้อ้ายเด้อเพิ่นว่า <laughs> มาตรฐานอีหลีนะครับ พุ้น ดึกเสือท่าแล้วพุ้น <laughs> อ่ะ นะครับ มาชมการทดสอบ L4018 SP นะครับ ใส่กับผาน 225 อีโปนะครับ มาตรฐานไถลึกยังแกนโลกคือกันนะครับ บ่ทันได้ตั้งนี่ ตั้งมาได้ทั้งรถพุ้น <laughs> อ้ายลองเลย ลาวเคยขับรถไถฟอร์ดว่าซั่นนะครับ ครับ พุ้นเจ้าของรถเพิ่นนะครับ เสื้อขาวๆ อยู่พุ้น อ้ายบ่เคยขับแล้วอะ ตีรถขึ้นมาแต่สมุทรปราการนะครับ มาฮอดตี 3 ว่าซั่น มื้อแลงก็เมือว่าซั่น โอ้ ของแท้แฮง ไถลึกยังแกนโลกบ่ เป็นไดครับ คลองนี่บ่เท่าใดเด้ คลองหน้านี่ลงร่องนี่จังบักสังเลยเดี๋ยวนี้ <laughs> อีก 15 กิโลครับ ฮอดทุ่งศรีอุดม บ้านเพิ่นนะครับ โอ้ ย่างนำบ่ทันเลยบาด ผ่านบ่ทันได้ครบนะครับ เบิ่งต่อเฟือง น่าจะบ่ได้อัดเฟืองออก ยังเห็นข้องเฟืองอยู่ อุปกรณ์สามชิ้นนะครับ อ้ายเพิ่นเอา อันนี้เพิ่นเบิ่งมาจากติ๊กต็อกนะครับ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ นะครับ <laughs> พี่ณัฐพงษ์นะครับ ผมเบิ่งจากติ๊กต็อกว่าซั่น แล้วผมก็เลยนำมาเบิ่ง นำมาจาก มาช่องยูทูบเพิ่นว่า ก็เลยได้คุยกัน โอ้ย มาตรฐานอีหลีครับ เปิดไฟขับเลยเด้นี่ของแท้ เป็นไดไถลึกอย่างแกนโลกวะ กบฟางนี่ได้การเลยครับ ผานห้า โอ้ย น่าจะเป็นกระต่ายสองนะครับ เกียร์นี่ ย่างนำกับบ่ทัน ผมจวดหลาย มาตรฐานอีหลีอะ <laughs> ใบหน้าจะเข้าโพดอยู่นะครับ บ่ทันได้ตั้งใหม่ ย่างนำเล่าบ่ทัน <laughs> โอเค ว่าซั่นแล้ววะ <laughs> เอา โอเคนะครับ เนี่ย ต้องปรับใส่ดินแล้ววะ นี่ ถามผู้เคยขับนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปรับใส่ดินแล้ววะ คิ้วสีแล้ววะนี่ <laughs> ถืกกินห้อยๆ เลย
ตั้งว่ายาก
เนี่ย
ตั้งว่ายาก
ตั้งว่ายาก เอา แนะนำเพิ่นเด้อครับเด้อ โอเค เอาซั่น เอา เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันที่ 25 อยู่จตุรพักตรพิมานนะครับ โอเคครับพี่ ขอบคุณหลายๆ ครับ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ของพี่ฉลองอยู่จตุรพักตรพิมาน 25 นะครับ คลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ